ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาร่วมพิธีเปิดการจัดงานเทศกาลโคมไฟเฟสติวัลแสงสีแห่งเมืองปากน้ำปีที่สิบหรืองาน Ten Lantern Festival สองพันยี่สิบสาม ของจังหวัดสมุทรปราการในวันนี้นะคะ ดิฉันในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราซึ่งดูแลพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ ต้องขอขอบพระคุณทางจังหวัดสมุทรปราการ และมูลนิธิธรรมกตัญญูเสียนหล่อใต้เทียนกง ที่ได้จัดงานเทศกาลโคมไฟเฟสติวัลในในในครั้งนี้ ซึ่งนับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับจังหวัด ให้เป็นที่แพร่หลายเป็นอย่างมากนะคะ สำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญของประเพณีวัฒนธรรมของงานเทศกาลตรุษจีนที่ได้รับความนิยม ซึ่งในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศได้มีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งทางจังหวัดสมุทรปราการเองก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้จังหวัดไหน ๆ นะคะ พิธีกรรมต่าง ๆ ในช่วงนี้ก็จะทำให้สมุทรปราการกลายเป็นแหล่งเรียนรู้และก็ส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งนี้การจัดงานก็ได้รับความร่วมมือจากจังหวัดสมุทรปราการ มูลนิธิธรรมกตัญญูเสียนหล่อใต้เทียนกง ที่มีสถานที่สวยงามโดดเด่นในด้านของวัฒนธรรมจีน ที่สามารถจัดงานเทศกาลโคมไฟเฟสติวัลได้อย่างยิ่งใหญ่และก็อลังการ ทั้งยังสามารถรองรับพิธีกรรมตลอดจนระยะเวลาการจัดงาน ที่มีความสำคัญในการที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวได้เห็นถึงศิลปะและวัฒนธรรมไทยจีนที่มีความที่มีมาอย่างยาวนาน ซึ่งนอกจากนี้ยังจะได้ส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้มีโอกาสชมความงามทั้งเทศทั้งโคมไฟแล้วก็สถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ยังช่วยกระตุ้นให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจของสมุทรปราการได้เพิ่มมากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานฉะเชิงเทราจึงได้จัดได้ร่วมจัดงานนี้นะคะแล้วก็บรรจุงานนี้ไว้ในปฏิทินของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ รวมทั้งเรายังให้การสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ แล้วก็ส่วนของท้องถิ่นที่ทททเนี่ยได้ตระหนักเป็นอย่างยิ่งว่าการมีส่วนร่วมที่จะส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็จะช่วยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาสู่จังหวัดสมุทรปราการมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะฝากให้กับท่านสื่อมวลชน ที่มาจากหลาย ๆ แห่งนะคะ ทุกท่านได้ช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้งานนี้นะคะ เป็นที่รู้จักแล้วก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเที่ยวงานเทศกาล โคมไฟ Festival แสงสีแห่งเมืองปากน้ำปีที่ สิบ หรืองาน Ten Lantern Festival สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบ มกราคม ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ที่มูลนิธิธรรมกตัญญูเสียนหล่อใต้เทียนกงที่แห่งนี้นะคะที่ตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็อยากจะ เชิญชวนนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะให้เดินทางมาท่องเที่ยว จังหวัดสมุทรปราการก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลาย ๆ ที่ที่รองรับ นักท่องเที่ยวได้อีกหลาย ๆ แห่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้กราบขอบพระ